โรงพยาบาลขอนแก่นศูนย์กลางทางการแพทย์และสาธารณสุขที่เป็นเลิศระดับนานาชาติ สวัสดีครับวันนี้น้องสมองดีจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดสมองคืออะไร โรคหลอดเลือดสมองคือภาวะที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง เนื่องจากหลอดเลือดตีบอุดตัน หรือหลอดเลือดแตกส่งผลให้เนื้อเยื่อในสมองถูกทำลาย และการทำงานของสมองบางส่วน หรือทั้งหมดทำงานผิดปกติจะแสดงอาการขึ้นทันทีทันใด โรคหลอดเลือดสมองสามารถแบ่งได้2ประเภท ประเภทที่ 1 หลอดเลือดสมองตีบอุดตันที่เกิดจากการสะสมของไขมันในหลอดเลือดส่งผลให้ประสิทธิภาพในการลำเลียงของเลือดลดน้อยลง และหลอดเลือดสมองตีบอุดตันที่เกิดจากลิ่มเลือดจากหัวใจไปอุดตันที่หลอดเลือดสมอง ประเภทที่ 2 ประเภทหลอดเลือดปริแตกหรือฉีกขาดเกิดจากหลอดเลือดมีความเปราะบางที่เกิดจากภาวะความดันโลหิตสูงหลอดเลือดเสียความยืดหยุ่น จากการสะสมของไขมันในหลอดเลือดทำให้ปริแตกง่าย ส่งผลให้เกิดภาวะเลือดออกในสมอง และเกิดความเสียหายของสมองตามมา อาการเตือนของโรคหลอดเลือดสมอง โดยใช้หลักการจำง่ายๆดังนี้ B fast B Balance หรือการทรงตัวของร่างกายผิดปกติ โดยไม่สามารถทรงตัวได้หรือวิงเวียนศีรษะบ่อยร่วมกับเดินเซ E หรือ I ตามัวหรือมองไม่เห็นอย่างเฉียบพลัน หรือลานสายตาผิดปกติ F หรือ Face อาจเกิดภาวะหน้าเบี้ยว ปากเบี้ยวมีมุมปากตก A Arm มีแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกไม่มีแรงหรือชาอย่างเฉียบพลันที่แขนหรือขาซีกใดซีกหนึ่งของร่างกายมือหยิบของแล้วร่วงตก S Speech การพูดและการใช้ภาษาล้มเหลวเฉียบพลันมีลิ้นแข็งพูดไม่ออกหรือทำให้พูดไม่ชัดพูดลำบากพูดไม่เป็นคำ ที่ทำหรือเวลาเมื่อเกิดอาการข้างต้นอย่างใด อย่างหนึ่งกับตัวท่านเองหรือคนใกล้ชิดให้รีบไปโรงพยาบาลอย่างเร็วที่สุดให้ได้ภายใน 4 ชั่วโมงครึ่ง โดยยิ่งเร็วยิ่งดีเพราะจะช่วยให้มีทางเลือกในการรักษาที่หลากหลายและทันท่วงที ใครมีโอกาสเป็นได้บ้าง 1. โรคประจำตัวเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันสูง 2. โรคหัวใจลิ้นหัวใจตีบหัวใจเต้นผิดจังหวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด 3. อ้วนไม่ออกกำลังกายสูบบุหรี่ เมื่อมีอาการผิดปกติควรทำอย่างไร 1. ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที 2. โทร 1669 3. ห้ามรอดูอาการห้ามนวดห้ามรอบพบแพทย์ที่คลินิกห้ามซื้อยามาทานเอง ด้วยความปรารถนาดีจากหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองโรงพยาบาลขอนแก่น ทุกนาทีมีค่าเร็วก็รอดปลอดอัมพาต